สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองว่าก็ตลาดน่าจะมีความผันผวนมากขึ้นนะคะ เพราะว่า volume การซื้อขายในวันนี้น่าจะเบาบางลงจากการหยุดทำการของหลายตลาดนะคะ ในภูมิภาคนะคะ เริ่มต้นจากจีนฮ่องกงเกาหลีใต้ไต้หวันนะคะ ก็ หยุดในวันเทศกาลสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของจีนเองเนี่ยเป็นวันเริ่มต้นของการหยุดประจำปีของเขานะคะ วันชาตินะคะ ซึ่งจะหยุดยาวเลยจนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมก็คือข้ามไปสัปดาห์หน้าเลยนะคะ ก็คิดว่าการหยุดยาวแบบนี้ของหลายตลาดเนี่ยการหยุดยาวของจีนนะคะ แล้วหลายตลาดปิดทำการด้วยในวันนี้เนี่ยจะทำให้ volume เบาบางลง ซึ่งปกติเนี่ยเวลา volume เบาบางแบบนี้ความผันผวนในระหว่างทางเนี่ยจะเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องของความผันผวนนิดนึง แต่กรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยเรายังคงให้ว่าไม่น่าไปไหนได้ไกลนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องติดตามพัฒนาการของ factor ต่างๆเป็นตัวกำหนด ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เราให้น้ำหนักมากที่สุดก็จะเป็นสองเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องของการเมืองภายในแล้วก็ภายนอกประเทศนะคะ รวมไปถึงเรื่องของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราให้กรอบที่ หนึ่งสองสองห้า หนึ่งสองสี่ห้า จุดนะคะ วันนี้เนี่ย มีเรื่องของเอ่อการปรับเกณฑ์กลับมาใช้แบบปกตินะคะ Selling for นะคะ สามสิบ ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Short Sell นะคะ เอา Uptick ออกนะคะ กฎ Uptick Rule เนี่ยถูกเอาออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องติดตามดูพัฒนาการของสอง factor หลักที่เราบอกเป็นสำคัญก็คือการเมืองกับเศรษฐกิจนะคะ ว่าถ้ามันมีพัฒนาการในทางที่แย่ลงตรงนี้ หรือว่ามีสัญญาณอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วเป็นทาง negative เนี่ยกฎที่กลับไปปกติแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะในฝั่งขาลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังในความเสี่ยงฝั่งขาลงไว้ ส่วนในฝั่งขาขึ้นเนี่ยจริงๆต้องบอกตามตรงว่าปัจจัยในเชิงที่เป็นข่าวในเชิงบวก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 เข้ามาเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ เพราะฉะนั้น upside อาจจะยังคง cap อยู่นะคะ อย่างภาพของตลาดเองเนี่ยเรามองว่าถ้ายืน หนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งสองหกศูนย์ ไม่ได้ตรงนี้เนี่ยก็ยากอยู่สำหรับการที่จะขยับกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ ก็ต้องรอพัฒนาการของ factor ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยเเรามาอัปเดตให้ฟังกันว่าถ้าในภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยปีนี้อาจจะยังคงคาดหวังได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าแบงก์ชาติเราเองเนี่ยก็เพิ่งให้วิวในเรื่องของ จี ดี พี ไตรมาสสามกับสี่เนี่ยก็น่าจะยังคงหดตัวอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะหดต่อไปจนถึงปีหน้าเลยไตรมาสแรกนะคะ กว่าจะเป็นกลับมาเป็นบวกได้เนี่ยอาจจะเป็นไตรมาสสองของปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีโครงการในเรื่องของรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นกลุ่มแรกเข้ามานะคะในเดือนนี้นะคะ เป็นพวก long stay แล้วก็ตัว เอส ที วี นะคะ ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าผลสำเร็จของการเริ่มต้นมาตรการเป็นอย่างไร แต่ถ้าในเบื้องต้นเท่าที่ดูเนี่ยในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่ยังต้องจำกัดอยู่เพื่อรอภาพรวมของการควบคุมว่าทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในช่วงแรกที่ หนึ่งพันสองร้อย คนต่อเดือนตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้มีนัยยะต่อภาพรวมของสถานการณ์ท่องเที่ยวนะคะว่า ถ้าเทียบกับปกติที่เข้ามาเดือนหนึ่งในหลักประมาณสามล้านคนเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยน้อยมากๆนะคะแล้วก็น่าจะยังไม่สามารถช่วยในภาพรวมของเศรษฐกิจให้ฟื้นได้ทันในปีนี้ก็ต้องไปรอลุ้นนะคะว่าปีนี้เริ่มต้นกับโครงการแบบนี้แล้วแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นบวกกับสถานการณ์ของปีหน้าที่ดีขึ้นมีวัคซีนเนี่ยแล้วการท่องเที่ยวของเราฟื้นอันนั้นเป็นลุ้นกันปีหน้าเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในปีนี้คาดหวังได้ค่อนข้างยากนะคะถ้าผนวกกับเรื่องของการเมืองเองจริงๆต้องบอกว่าการเมืองเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากนะคะพัฒนาการของการเมืองเนี่ยต้องจับตาดูทั้งในส่วนของต่างประเทศก็คือโฟกัสที่สหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ในส่วนของไทยเราเองนะคะที่มีเรื่องของการเมืองทั้งในและนอกสภาซึ่ง ในสภาเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่จะทำให้ข้างนอกร้อนขึ้นหรือเย็นลงได้นะคะเพราะมันเป็นตัวแปรค่อนข้างสำคัญนะคะในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่ง ในส่วนของความคืบหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีกระแสข่าวในเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่จะไฟเขียวให้กับพรรคร่วมรัฐบาลให้เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสรขึ้นมาฝ่ายละหนึ่งฉบับนะคะเพื่อพิจารณาตัวร่างตรงนี้นะคะทั้งในส่วนของฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านด้วยแต่ว่าก็ยังมีสวอยู่กลุ่มหนึ่งที่ยังมีท่าทีที่ไม่เห็นด้วยนะคะกับมติของทางรัฐบาลแล้วก็ ตัวนายกนะคะก็ยังคงยืนจุดยืนเดิมไว้นะคะว่าจะไม่มีการแก้ไขมาตราสองห้าหกนะคะตรงนี้ก็คือเป็นความที่ยังไม่สามารถได้ข้อสรุปแบบเบ็ดเสร็จนะคะทำให้เรามองว่าภาพรวมข้างหน้าเนี่ยก็ยังคงต้องรอลุ้นต่อถึงพัฒนาการของการเมืองต่อเพราะว่าภายในเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้ภายนอกเนี่ยร้อนหรือเย็นลงได้นะคะอย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องตามต่อนะคะ ในเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะทั้งของเราแล้วก็ของต่างประเทศเนี่ยก็คิดว่าคงต้องตามดูสำหรับของสหรัฐเองเนี่ย ตัว ตัวมนูชินกับตัวแนนซี่เพโลซี่เนี่ยก็ยังยังคงยังคงคุยกันเรื่อยๆแต่ยังไม่สามารถมีข้อสรุปออกมาได้นะคะว่าจะโหวตผ่านได้หรือยังสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหญ่ที่คาดหวังกันทั้งโลกนะคะว่าสหรัฐเนี่ยจะดำเนินการตรงนี้ผ่านไปหรือไม่นะคะก็ยังคงอยู่ในกระบวนการของการพูดคุยซึ่งยังไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้นะคะแต่เขาก็บอกว่าน่าจะพยายามเร่งให้ได้ ภายในเวลาก่อนการเลือกตั้งสามพฤศจิกายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็หลายๆปัจจัยยังมีภาพไม่ชัดนะคะก็ให้ระมัดระวังสำหรับการเทรดในกรอบในช่วงนี้ไปก่อนนะคะพอร์ตโมเดลนะคะเ เราถือ เอส ที เอ อยู่นะคะแล้วบ่ายเมื่อวานเราซื้อ พี ที จี เข้าไปด้วยนะคะที่ สิบแปดจุดสี่ นะคะเป้าทำกำไรระยะสั้น สิบเก้าจุดสอง แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าราคาต่ำกว่า สิบแปด บาทนะคะ Technical Pick เนี่ยวันนี้สามตัวนะคะเป็นตัว บี อี ซี P เชีย Shipping แล้วก็ตัว พี ที จี นะคะ
วันนี้มีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับคือ Micro Leasing นะครับหรือตัวย่อ Micro นะครับ ประกอบธุรกิจนะครับ สินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสองนะครับสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็สินเชื่อรีไฟแนนซ์นะครับปัจจุบันมี สิบสอง สาขาในเขตพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับ ขาย ไอ พี โอ นะครับสองร้อยสามสิบห้าล้านหุ้นนะครับที่ราคา สองบาทหกสิบห้า สตางค์นะครับเข้าซื้อขายในตลาดเซ็ตนะครับกลุ่มธุรกิจการเงิน โดยเงิน ไอ พี โอ นะครับจะนำไปใช้เป็นเงินทุนในการขยายธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อนะครับ สี่ร้อยสามสิบห้าจุดห้า ล้านนะครับชำระคืนเงินกู้ยืมสถาบันการเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านแล้วก็ลงทุนในระบบสารสนเทศ สิบ ล้านนะครับ ผลประกอบการ หก เดือนนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการเพิ่มขึ้นของรายได้ดอกเบี้ยเช่าซื้อนะครับค่าบริการประกันภัยแล้วก็ประกันวงเงินสินเชื่อซึ่งเพิ่มขึ้นตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อนะครับส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากค่าใช้จ่ายการขายและบริหารเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายทางการเงินนะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากมีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นจากการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน ในขณะที่สินทรัพย์ของบริษัทนะครับเพิ่มขึ้น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่มาจากการเพิ่มขึ้นลูกหนี้ลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อนะครับ ความเสี่ยงคือการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสองนะครับการแข่งขันทางธุรกิจอาจสูงขึ้นในอนาคตนะครับพึ่งพิงบุคลากรที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญนะครับติดตามหลักประกันการจำหน่ายทรัพย์สินและการขายพึ่งพิงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยนะครับตัวนี้นี่ทางฟิลลิปไม่ได้ร่วมขายนะครับเลยไม่มีราคาพื้นฐานนะครับส่วนราคา consensus นะครับจะอยู่ในช่วง สามบาทยี่สิบ ถึง สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์นะครับ ต่อที่ บี บี แอล นะครับเราคาดว่า บี บี แอล นะครับจะมีกำไรไตรมาสสามที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับลดลง ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากการตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้นมาก ถึงแม้จะคาดว่ารายได้ดอกเบี้ยสุทธินะครับจะเพิ่มสูงขึ้นจากค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่ลดน้อยลง นอกจากนี้ยังคาดว่ารายได้ค่าธรรมเนียมนะครับจะยังเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้กำไรลดลงนะครับแต่เมื่อเทียบไตรมาสสองปี ที่ผ่านมานะครับคาดว่าการตั้งสำรองที่ลดลงมากนะครับจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้น ค่าสินเชื่อในไตรมาสสามนะครับอาจจะชะลอลงนะครับโดยคาดว่าลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับจากการชำระคืนของลูกค้ารายใหญ่ แต่ เอ็น พี แอล น่าจะยังเพิ่มขึ้นต่อนะครับหลังมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ทยอยหมดไปนะครับและเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัว ยังคงประมาณการกำไรปี หกสาม ของ บี บี แอล ที่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับโดยกำไร เก้า เดือนที่คาดไว้คิดเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปี โดยคาดว่าการตั้งสำรองจะลดน้อยลงในครึ่งปีหลังนะครับจะทำให้กำไรครึ่งปีหลังเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับ คงราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทแล้วก็ยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับ บี บี แอล
ตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็เราทำ preview ออกมานะครับเราคิดว่า ไตรมาสสามนี่น่าจะกลับมาฟื้นตัวดี year on year นะครับโดยหลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจปิโตรเคมี เราเห็นอุปสงค์นะครับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคเพราะว่า จริงๆแล้ว quarter สามเนี่ยเป็น quarter ที่กิจกรรมการผลิตอุตสาหกรรมโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ย ก็จะมีเวลารถยนต์ผลิตได้นี่มันก็จะมีชิ้นส่วนของรถยนต์นี้ทำจากพลาสติกเหมือนกันแล้วก็การอุปโภคบริโภคที่ดีขึ้น ประเทศเริ่มเปิดขึ้นเนี่ยทำให้ spread ของ เอช ดี พี กับนาฟตาเนี่ยขึ้นมาเป็นห้าสองสาม เหรียญต่อตันนะครับจากสี่ห้าเจ็ดใน quarter สามปีก่อน บรรจุภัณฑ์ไปได้ดีนะครับอุปสงค์ที่ดีหลังจากการบริโภคเริ่มขยับทั้งในประเทศและภูมิภาคคือบรรจุภัณฑ์ก็ไปกับสินค้าอุปโภคบริโภคครับพอประเทศเปิดมันก็เริ่มมีความต้องการอย่างนี้มากขึ้นคนที่ ผลิตก็เริ่มขยายสต็อกมากขึ้นนะครับส่วนธุรกิจวัสดุก่อสร้างยังซบเซานะครับแต่การบริหารต้นทุนที่ดีรูปแบบการขายครบวงจรนะครับหรือเขาเรียกว่า Sales Service Solution นะครับหรือขายพร้อมกับให้คำแนะนำการติดตั้งอันนี้ก็จะช่วยให้สร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ขายได้ราคามากขึ้นนะครับแม้ว่า กำไร ยอดขายจะไม่โตมากแต่คิดว่าการบริหารต้นทุนทรงนี้นะครับจะทำให้กำไรลดลงไม่มากนะครับดังนี้เนี่ยเราคิดว่าทรงของกำไร quarter สามน่าจะดีกว่าก่อนหน้านี้ที่ตลาดประเมินนะครับเพราะ ดูแล้วมันเป็นการโตต่อเนื่องจาก คิว สอง นะครับเรามองกำไร quarter นี้อยู่ที่หมื่นล้านนะครับเพิ่มขึ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year quarter สี่มีการปิดซ่อมบำรุง สี่สิบห้า วันแต่ทางบริษัทเนี่ยได้เพิ่มระดับคงคลังนะครับเพื่อไม่ให้ปริมาณขายลดลงพูดง่าย ผลิตเผื่อไว้ใน quarter นี้แล้วไปขาย quarter หน้านะครับภาพรวม คิว สาม ที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้เราคิดว่ากำไรปีนี้ทั้งปีจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เราคิดว่าลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ แนวโน้มปีหน้าก็คงต้องหวังในเรื่องของปิโตรเคมีนะครับจะมีโรงงาน เอ็ม โอ ซี ที่จะเริ่มผลิตเฟสใหม่ซึ่งเป็น Product Downstream ก็จะช่วยให้รายได้เติบโตธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะครับหลังจากเข้า ไอ พี โอ ก็จะมีการนำเงินไปทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเป้านะครับเป้าของเขาคือรายได้เพิ่มสองเท่านะครับในห้าปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าบรรจุภัณฑ์ดีนะครับปูนใหญ่ถือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายกำไรของบรรจุภัณฑ์ก็กลับเข้ามาที่ปูนใหญ่อยู่ดีนะครับก็แนะนำซื้อนะครับอาจจะเป็นอีกธีมหนึ่งที่นอกจาก ธีม earning ที่ดีที่รออยู่แล้วสองก็คือกำลังรอบริษัทลูกนะครับซึ่งเป็น เอส จี ซี พี เนี่ย เอส ซี จี พี ครับจะเข้าซื้อขาย ไอ พี โอ ในช่วงเดือนตุลานะครับก็จะมีสองธีมนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีการแจ้งตามข่าวว่าเมื่อวานนี้นะครับ เอ พี ก็มีการร้องเรียน โครงการคอนโดแยกพระรามเก้าเนี่ย ว่ามีน้ำรั่วนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้เราเราคุยคุยกับเขามานะครับโครงการนี้ต้องบอกก่อนเป็นโครงการร่วมทุน เอ พี ถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โครงการนี้มีมูลค่า เก้าพันแปดร้อย ล้านขายไปแล้ว เก้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มโอนไป คิว สาม แล้วนะครับล่าสุดโอนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามพัน ล้านปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาน้ำรั่วตรงบริเวณ ชั้นที่เป็นสันทนาการนะครับสันทนาการก็คือชั้นที่มีการออกกำลังกายอะไรต่างๆนี่ครับมันมีน้ำรั่วลง ก็คิดว่าไม่ได้ปัญหาเชิงโครงสร้างบริษัทก็มองว่าน่าจะซ่อมแซมได้แล้วก็ได้จัดคนเข้าไปซ่อมแซมแล้วอาจจะมีสะดุดบ้างในช่วงยอดโอนช่วงนี้นะครับแต่เชื่อว่าเป้าโอนปีนี้เนี่ยพอโอนไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะ catch up ได้นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเริ่มมองให้เห็นว่ามันอาจจะคลี่คลายได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเราคิดเขาก็เลยกลับมาคงประมาณการกำไรนะครับซึ่งเป็นน้อยรายนะครับในตลาดที่เติบโตได้นะครับต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่อสังหาริมทรัพย์ภาพรวมตลาดไม่ดีนะครับแต่ว่าผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยช่วงชิงจังหวะนะครับแล้วก็สามารถโกย ส่วนแบ่งตลาดขโมยจากรายเล็กๆมาได้นะครับคงราคาพื้นฐานที่แปดบาทนะครับกลับมาแนะนำซื้ออีกครั้งนะครับในตัว เอ พี นะครับ
ครับในส่วนของราคาทองคำนะครับก็เริ่มแกว่งตัวออกข้างแล้วนะครับก็อย่างที่เราบอกเมื่อวานไว้ว่าตัวทองคำเนี่ยพอชนแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเนี่ยน่าจะมีแรงขายทำกำไรออกมานะครับเมื่อวานนี้ก็ย่อตัวลงมานะครับก็แกว่งๆแถวแถว หนึ่งพันเก้าร้อย แหละครับแต่ว่าลงมาไม่เยอะไม่ถึงสิบเหรียญนะครับก็ปัจจัยเมื่อวานนะครับที่อัปเดตของตัวตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานก็เห็นว่าออกมาฟื้นตัวค่อนข้างมากครับอย่างเช่น ตัวเลข การจ้างงานภาคเอกชนนะครับก็ออกมาฟื้นตัวมากกว่าที่คาดการณ์นะครับคาดการณ์ที่ หกจุดห้า แสน เอ่อ หกแสนห้าหมื่น ตำแหน่งนะครับจากครั้งก่อน สี่แสนแปดหมื่น ตำแหน่งเนี่ยออกมาออกมามากกว่าเยอะมากคืออยู่ที่มา เจ็ดแสนห้าหมื่น ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวยอดขายบ้านมือสองเนี่ยก็ออกมาดีกว่าเดือนที่เดือนเดือนเดือนก่อนหน้านะครับของเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ออกมาที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตัวคาดการณ์ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนตัวแต่ส่วนตัว พี เอ็ม ไอ ของทางชิคาโกนะครับก็จะเห็นว่าดีดตัวขึ้นมาเยอะมากนะครับจากคาดการณ์ที่ ห้าสิบสอง จุดเป็น หกสิบสองจุดสี่ จุดนะครับก็เห็นว่าสัญญาณของตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นตัวแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าตัวทองคำเนี่ยหลักๆนะครับยังคงยังคงวิวเดิมนะครับที่บอกว่ายังคงรับแรงหนุนในส่วนของตัวมาตรการที่ที่ออกมาในเชิงบวกนะครับว่าตอนนี้เหมือนทางการเจรจาระหว่างระหว่างทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับ แล้วก็ทางพรรคเดโมแครตเนี่ย ถึงจะถึงจะยังไม่ไม่ได้มีผลออกมานะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่าความคาดหวังที่ว่าจะได้ในวงเงิน สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยค่อนข้างไปทางบวกแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าจะพยายามเจรจาให้แล้วเสร็จก่อนจะถึงการเลือกตั้งนะครับซึ่งตรงเนี้ยทองคำเนี่ยจะบอกว่าถ้าทิศทางณช่วงนี้นะครับจนถึงก่อนเลือกตั้งเนี่ยน่าจะตอบรับประเด็นนี้ถ้ามีความหวังเชิงบวกเข้ามาในเรื่องของของมาตรการจะยังคงเป็นผันผลในทางบวกอยู่นะครับส่วนแรงขายทำกำไรในระหว่างทางเนี่ยก็เราก็ยังมองว่าจะยังคงมีเข้ามาหลอดต่ออย่างต่อเนื่องครับอย่างส่วนของตัวตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้ที่จะประกาศเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับที่น่าจะออกมาน้อยลงอีกนะครับจากครั้งก่อนที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งเนี่ยเอ่อครั้งนี้น่าจะออกมายื่นมา แปดแสนห้าหมื่น คนนะครับก็น่าจะออกมาน้อยลง ส่วนตัวดัชนีภาคการผลิตตัว พี เอ็ม ไอ นะครับก็น่าจะออกมาดีขึ้นอีกนะครับจากที่คาดการไว้ที่ ห้าสิบหกจุดสอง จุดนะครับก็วันนี้ก็ทางฝ่ายก็ยังคงมุมมองครับว่าทองคำเนี่ยภาพหลักยังคงจะผันผวนทางขึ้นตอบรับตัวความหวังของมาตรการอยู่นะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยก็คงระวังแรงขายทำกำไรซึ่งกรอบเรามองวันนี้นะครับสำหรับตัว เอ่อ จี โอ แซด สองศูนย์ อยู่ที่ Trading นะครับเอ่อหนึ่งแปดแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับก็ซื้อขายกันอย่างระวังนะครับวันนี้ ก็สำหรับมุมมองตลาดก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ